เวลาเปิดบ้านต้อนรับสองร็อกต่างรุ่นนะคะ ริชแมนทอย กับ แบล็คเฮด ค่ะ
วงร็อกหัวดำ แบล็คเฮด กลับเอาใจขาร็อกกันอีกครั้งกับซิงเกิลใหม่สวยจริง ซึ่งนอกจากจะเข็นอัลบั้มใหม่มาให้ได้ฟังกันแล้ว ก็ยังจะเป็นการเปิดตัวในฐานะศิลปินใหม่ภายใต้สหภาพดนตรีของดี้นิติพงษ์หอนนาคอีกด้วย โดยทั้งสี่หนุ่มเผยว่างานเพลงในอัลบั้มนี้เปลี่ยนไปจากเดิมมาก ทั้งเรื่องแนวเพลงและเสื้อผ้าหน้าผมที่เน้นแฟชั่นมากขึ้น แถมมิวสิกวิดีโอเพลงสวยจริง ก็ยังได้สี่ซุปเปอร์โมเดลแถวหน้าของเมืองไทย อย่างลูกเกดเมทินี เซนดี้ซิรินยา ซอนยาคูลิ่ง และเอมี่สแตมซึ่งเคยร่วมงานกับวง แบล็คเฮด มาแล้ว กลับมาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวในเพลงนี้อีกครั้งค่ะ
ต้องบอกว่าอัลบั้มชุดนี้เราค่อนข้างจะเปลี่ยนลุค ใหม่หมดเลยของ แบล็คเฮด ไม่ว่าจะเป็นพวกโลโก้ฟอนต์ตัวหนังสือของ แบล็คเฮด เองแล้วก็การแต่งตัวกับแนวดนตรีสมัยใหม่ที่เขา มีเกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะฮะก็มีเอาของ แบล็คเฮด ซึ่งเราก็ไปเอา แนวใหม่ก็คือแนว Dubstep เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าชุดนี้ก็เน้นๆแฟชั่นนะฮะ
งานนี้ทั้งสี่หนุ่มก็ยังฝากประกาศหาสาวใหม่ที่จะมาร่วมเล่น เอ็ม วี เพลงที่สองอีกด้วย สาวๆคนไหนที่สนใจก็ลองยื่นใบสมัครกันได้ค่ะ นอกจากแฟนเพลงจะตื่นเต้นกับคอนเสิร์ต Samet in Love Music Festival ครั้งที่ สาม แล้วนะคะ หนุ่มๆวง ริชแมนทอย ก็ดีดาไม่แพ้กัน เป็นเพราะนอกจากจะได้ไปเจอเจอกับแฟนๆและไปพักผ่อนจากการทำงาน พวกเขายังได้ปล่อยของโชว์เพลงทั้งเก่าและใหม่ให้แฟนๆได้กรี๊ดกันด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ที่เราไปเล่นที่เกาะเสม็ดเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องดนตรีอะไรก็ค่อนข้างแบกไปยากนะแอมเอิมอะไรเงี้ยซึ่งก็แต่ว่าการจัดงานครั้งนี้ก็คือเตรียมความพร้อมสุดๆคือเอาแอมขึ้นเรืออะไรกันจริงจังกันไปพวกเรากำลังออกอัลบั้มใหม่พอดีครับก็น่าจะเป็นโชว์ในรูปแบบของอัลบั้มใหม่ซึ่งก็น่าสนใจมากเพราะว่า หลายๆคนก็ยังไม่เห็นการโชว์แบบอัลบั้มใหม่นะเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมฮะ
และนอกจาก The ริชแมนทอย แล้วนะคะ ก็ยังมีศิลปินอีกมากมาย อาทิ Modern Dog Slot Machine Armchair ในคอนเสิร์ต Samet in Love Music Festival ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ